สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็น รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและเข้าถึงพร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัย เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครช่อง พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง วันนี้อยู่กับดิฉันเยาวลักษณ์กนิการรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้เราหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขาภิบาลใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆค่ะนั่นคือในเรื่องของส้วมนั่นเองค่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเหลือเกินถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะคะเรื่องของส้วมเนี่ย เวลาขับถ่ายค่ะคนโบราณเนี่ยเขาจะขับถ่ายก็คือไปขุดหลุมบ้างนะคะที่เราเคยเห็นตามหนังโบราณต่างๆหรือว่าถ่ายลงในแม่น้ำคูคลองก็มีค่ะกว่าสามทศวรรษที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเองได้มีการพัฒนาทางด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ได้มีการใช้ส้วมนะคะผิดวิธีในประเทศไทยเนี่ยลดน้อยลงค่ะโดยได้มีการสำรวจนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกว่ามีการใช้ส้วมผิดวิธีเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดห้าสอง และพอมีการพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะจากผลสำรวจปรากฏว่าลดลงค่ะการใช้ส้วมผิดวิธีนะคะลดลงไปเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสามแปด ก็จะเห็นว่าประเทศไทยเองมีการพัฒนาในเรื่องของสาธารณสุขขั้นพื้นฐานมาอย่างต่อเนื่องค่ะจากตรงนี้เองนะคะทางกรุงเทพมหานครค่ะจึงได้เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับสุขาภิบาลหรือว่าสาธารณสุขขั้นพื้นฐานในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็สะอาดปราศจากสิ่งสกปรกนะคะก็คือในเรื่องของส้วมสะอาดนั่นเองค่ะจึงเป็นที่มานะคะของการประกวดสุดยอดส้วมแห่งปีค่ะดำเนินการมาอย่างยาวนานแล้วนะคะไม่ใช่เพียงแค่ปีแรกเท่านั้นแต่ที่มาที่ไปโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาหาคำตอบกันซึ่งเราได้รับเกียรติจากทางท่านรองผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครท่านขจิตชัชวานิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเยาวลักษณ์ครับ
ขอบพระคุณท่านนะคะให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นพูดถึงเรื่องส้วมหลายคนบอกโอ้ยดูไม่สุภาพเลย
ครับ
<laughs> แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำโบราณ
ครับ
มีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะแต่ว่าพอได้มีการปรับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาใช้คำว่าสุขาแทน
ครับ
แต่การประกวดสุดยอดส้วมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะท่าน
เอ่อการประกวดจุดสุดยอดส้วมนะแห่งปีของกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับ ท่านเล็งเห็นความสำคัญเรื่องสุขาภิบาลด้านนี้ ท่านมีนโยบายเป็นมหานครแห่งความสุข มหานครแห่งความปลอดภัย
อืม
นะครับ ประกอบกับพอดีทางฝ่ายทางรัฐบาลนะครับ ได้กำหนดนโยบายว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีส้วมสะอาดทั้งหมดนะครับ และสอดคล้องกัน
อืม
ซึ่งท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านก็บอกว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเป็นเมืองที่ผู้คนมามาพักพักอาศัยมาเที่ยวมาอะไรถ้าสุขาภิบาลไม่ดีนะครับประชาชนก็
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ไปตะคนต่างชาติก็ไม่มาเที่ยวกรุงเทพมหานคร
อืม
ดังนั้นเราก็จะมีการพัฒนาส้วมสาธารณะทั้งหมดเลยของกรุงเทพมหานครให้ให้ถูกลักษณะตามเกณฑ์มาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานทั้งของของระดับประเทศนะครับเกณฑ์มาตรฐานของส้วม
ค่ะ
ว่าจะมีอย่างไรบ้างสะอาดยังไงเพียงพออย่างไรแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างไร
อืม
เราจึงมีการ จัดการประกวดส้วมแห่งปีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ท่านผู้ว่าเข้ามาเลยครับประมาณปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
ซึ่งทำมาตลอดเรื่อยมาครับ
ค่ะ ก็ หก ปีเต็มแล้ว
ครับ
จากการเล็งเห็นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมไปถึงถ้าสุขาภิบาลไม่ดีเนี่ย ส่งผลหลายด้านเลย คุณภาพชีวิตย่ำแย่ ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ท่องเที่ยวด้วยครับ
ภาพรวมทั้งหมดเลย เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ของประเทศเนาะ
ครับ
จึงได้เป็นที่มาของการ
มาประกัน
พัฒนา
ส้วมสาธารณะทั้งหมดครับซึ่งส้วมสาธารณะทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองกลุ่มเป้าหมาย
อืม ค่ะ
นะที่เราว่าเป็นส้วมสาธารณะนะครับก็มีในสาธารณสถาน
อืม
สถานีบริการน้ำมันตลาดสดร้านอาหาร โรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าสถานที่ราชการ แหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
สวนสาธารณะสถานศึกษาสถานีขนส่งและส้วมริมทาง
อืม
ซึ่งเราถือส้วมเหล่านี้เป็นส้วมสาธารณะทั้งสิ้น
อือฮึ
เราก็ รณรงค์มาตั้งแต่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับตั้งแต่น้อยๆเราก็ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ
เห็นบอกว่าส้วมสาธารณะกรุงเทพมหานครเนี่ย ถ้ารวมๆกันแล้วอย่างที่ท่านได้นำเรียนเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด สามพันแห่ง
อ่าสามพันกว่าแห่งครับ
เยอะมากเลยค่ะท่าน
ครับเดี๋ยวก็ก็พยายามจะพัฒนาให้หมดคือประชาชนไปที่ไหนถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่สาธารณะนะครับสามารถเข้าไปใช้ได้
อืม อืม
เราเคยไปเที่ยวเมืองต่างประเทศนะครับหรือไปเที่ยวที่ไหนในต่างจังหวัดนะครับเราไปเจอสภาพส้วมที่ไม่ดีเราก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคด้วย
อ่าเราไม่เอ่ย <laughs> ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องต่อไปเราก็ต้องมีมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นเลยวิธีใช้ว่าจะใช้ยังไงการออกจากห้องส้วมจะทำยังไงวิธีอะไรเนี่ยเราต้องแนะนำประชาชนทุกคนทำเหมือนเหมือนกันหมดครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็ ไปสอนนักเรียนด้วยนะครับเป็นซึ่งเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเรื่องแรกๆเลยที่ท่านผู้ว่าอยากให้นักเรียนได้รู้จากสุขาภิบาลที่ถูกต้องในการใช้ห้องส้วม
ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกต้องและถูกวิธีครับ
อือฮะ ข้อดีของโครงการนี้มันดียังไงอะคะ เพราะว่าประชาชนเองอาจจะรู้สึกโอ้โห มันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่า ทำไมเราถึงต้องไปพัฒนาส้วมสาธารณะคะ
สำคัญที่สุดข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือที่กล่าวมาแล้วก็คือเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
นะครับเรื่องเรื่องที่สองก็คือ เมื่อเราเจ็บป่วยนะครับเมื่อเกิดการเจ็บป่วยเนี่ยมารักษามันราคาแพงครับการใช้ส้วมที่สู่สุขลักษณะหรือที่มีเนี่ย
ค่ะ อืม
การแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่ติดมาทางมาทางอุจจาระก็ดีมาทาง ร่างกายก็ดีที่เข้าห้องน้ำแล้วไม่สะอาด
อือฮึ
มีการติดเชื้อของผู้สัมผัสก็ดี เมื่อไปติดต่อคนอื่นก็จะทำให้มีการเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับ ถ้าสมมุติเป็นเด็กนักเรียนหรือห้องน้ำที่ไม่สะอาดหรือมีที่ที่ไม่ดีไปด้วยเนี่ย นักเรียนป่วยไปนะครับ พ่อแม่ก็เสียเงินหนึ่งการเรียนก็ตกหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกับสุขลักษณะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับ ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นฐานชีวิตพื้นฐานของทุกคนเนี่ยมี มีความสุข
อืม
ใน ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
แสดงว่าข้อดีเนี่ยมันหลายข้อมาก
โอ้โห เยอะ เยอะมากครับ สำคัญที่สุดก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยดีนะครับ พุทธองค์บอกว่าปราศจากโรคนะครับ
อืม
เป็น เป็นสิ่งที่ประเสริฐ
อ่าอันนี้เรื่องจริงเลยเห็นด้วยเลยนะคะ
นะครับ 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 ถ้าเป็นแล้วก็ลำบากครับ ลำบากทั้ง ผู้ปกครองพ่อแม่นะครับ ลำบากทั้งความรู้สึก ลำบากทั้งตัวผู้เจ็บป่วยเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเสียไปด้วยในเรื่องค่าใช้จ่าย
อือฮึหลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะในการพัฒนาส้วมสาธารณะเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศหนึ่งเลยค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจจะดีขึ้น
ครับ ครับ
เม็ดเงินจะหลั่งไหลเข้ามาอานะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวรู้สึกโอ้โฮมาท่องเที่ยวแล้วส้วมสาธารณะสะอาดเหลือเกินไม่เหมือนบางประเทศที่เราไปรู้สึกโอ้โฮจะเข้าส้วมแต่ละทีนี่ทรมาน
การการเข้ามาครับ ครับ ไป ไปพูดที่ไหนนะครับ เรื่องนี้ก็เป็น เป็น พูดคนต่างชาติหรือไปที่ไหน เขาก็จะพูดเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ ว่าไปแล้วที่นี่
อืม
ไปแล้วมีความสุข
อืม
มีเข้า เข้าห้องน้ำที่ไหนก็สบาย
อืมเพราะว่าเป็นสาธารณะขั้นพื้นฐานเนาะ
นะครับ ใช่ครับ เป็นการรับพื้นฐาน
ค่ะ นอกจากในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วยังได้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศนี่คือข้อดีของโครงการนี้ค่ะที่ทางกรุงเทพมหานครได้พยายามผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนมาตลอดหกปีเต็ม
ครับ ครับ นั่ง ใช่ครับ
ค่ะมาพูดถึงพอเราเริ่มดำเนินการในปีแรกๆค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย
ช่วง ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ใช้ เรามี เรามี ห้าสิบ สำนักงานเขตนะครับเป็น
ค่ะ
เป็นพื้นฐานที่จะให้ไปประชาสัมพันธ์ แล้วก็ให้ความรู้กับสถานที่
อืม
สาธารณะเหล่านั้นนะครับ ให้ดำเนินการทำส้วมให้สะอาดขึ้น ซึ่งฝ่ายสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขตเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ อืม
ก็ไปประชาสัมพันธ์ติดต่อ แล้วก็เชิญชวนสมัครนะครับ เราก็จะสมัครช่วงประมาณสักเดือนธันวาเนี่ยทุกปี ให้ให้มาร่วมกับกรุงเทพมหานครทำเกณฑ์มาตรฐานไปให้
ค่ะ
วิธีการใช้ที่ถูกต้อง วิธีการทำให้ถูกต้อง ก็จะพัฒ พัฒนามาเรื่อยๆ เดิมไม่เคยมีที่ฉี่สายฉี่ก็พัฒนามีที่ไหนฉี่กรสะอาดไหม
อืม
ห้องน้ำที่ไม่มีสำหรับผู้ ผู้พิการ ก็ต้องพัฒนาให้มีผู้พิการ ปัจจุบันนี้ก็มีสถิติที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับ อุปสรรคก็ค่อยๆขจัดไป เดิมเนี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย มีผ่านเกณฑ์แค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขึ้นไป ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่
อ๋อ
เราไม่ใช่พูดถึงว่าไม่สะอาดกับสะอาดนะครับ ต้องเอาก่อนว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเราประกอบด้วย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 สาม
ค่ะ
สามส่วน คือความสะอาด
ค่ะ
ความเพียงพอ ความปลอดภัย ซึ่งเรามีเกณฑ์ละเอียดมากขึ้น
อืม
นะครับ การที่ได้สุดสุดยอดส้วมแห่งปีเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าส้วมที่ได้มาเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน เขาได้มาตรฐานแต่เกณฑ์อาจจะไม่ถึงที่เรากำหนดไว้
อืม
สมมุติว่าเกณฑ์คะแนนของเราเนี่ยหกสิบคะแนน
อืม
ถ้าไม่ผ่านถึงห้า ห้าสิบคะแนน เราก็จะไม่ส่งเป็นส้วมสุดยอดแห่งปี
อื
นะครับก็ไม่ผ่านเกณฑ์ตามนั้น
ม แสดงว่าเกณฑ์นี้ค่อนข้างเข้มข้นน่าดู
นะครับ ถูกครับ เพราะว่าจะได้ให้มาตรฐานจริงๆแล้ว ดูทั้งความสะอาดของพื้น ความสะอาดของโถ ดูละเอียดยิบเลยครับว่าถ่ายเทอากาศดีไหม แสงสว่างพอไหม
ค่ะ
นะครับ ดูทุกเรื่องครับ ดูทุกเรื่องครับ
อะฮะ กลุ่มเป้าหมายค่ะของโครงการนี้แรกๆเนี่ยมุ่งเน้นไปที่
ก็
หน่วยงานใดคะ
ครบเลยครับสิบสอง กลุ่มเป้าหมาย
อ๋อ
ทำตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่
อ๋อทำตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ทั้งสิบสอง กลุ่มเลย เราก็ทำทั้ง
ค่ะ
สิบสอง กลุ่มก็อย่างที่บอกเรามี สามพัน แห่งนะครับ
อืม เยอะมาก
แล้วก็ค่อยๆทำไป
อือฮึ
นะครับก็ค่อยๆเข้ามาร่วมทยอยเข้ามาทยอยเข้ามา แล้วก็มีประเมินทุกๆปี ปีแรกๆที่เราประเมินเนี่ยประเมินประมาณพันกว่าแห่งที่บอกนะครับแต่ประเมินไม่ครบหรอกเราก็ได้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับ เราพัฒนาปัจจุบันนี้ก็ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าตัวเลขเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น แล้วก็
เป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็คนก็ให้ความสนใจ แล้วก็ผู้ประกอบการหรือเจ้าของเช่นปั๊มน้ำมัน ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าไปที่ไหนนะครับ คุณเยาวลักษณ์ไปที่ไหนจะเห็นปั๊มน้ำมันเดี๋ยวนี้สะอาดมากยิ่งขึ้น
สะอาดอืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะครับ
ใช่
สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ปั๊มสภาพปั๊มน้ำมันเนี่ยเราไปแล้วก็ไม่บางทีไม่กล้าที่จะเข้าไปนั่งนะครับปัจจุบันนี้ก็สะอาดนะครับ
อืม
แล้วก็มีคนทำความสะอาดตลอดเวลา
อืม
นะครับ
หลายที่เลยนะคะ เวลาเราไปเข้าส้วมเนี่ย ที่เป็นส้วมสาธารณะ
ครับ
ติดแอร์ ติดพัดลมประดับตกแต่งสวยงามเลย
อ่า ใช่ครับ
บางที่นี่มีสวนอยู่หน้าส้วมด้วย
ถูกครับต้องเดี๋ยวนี้เขาต้องทำแข่งกันนะครับ
เออ
ยิ่งในปั๊มน้ำมันเนี่ย ตั้งแต่มีโครงการนี้ก็ต้องทำแข่งกัน เพราะว่าพอพอประกาศแล้วได้ชนะที่หนึ่งนะครับ ไปส่ง เราไปส่งระดับประเทศอีกนะครับ ถ้าได้ชนะที่หนึ่งเขาประกาศเลยว่าเป็นส้วมแห่งปี
ค่ะ อืม
เป็นส้วมสุดยอดแห่งปี ถ้าได้ สองสาม ปีติดกันเนี่ยเขาประกาศ best of the best อีก
อืม
ของของกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศให้
อือฮึ
นะครับ ของเราปีที่แล้วก็ได้ที่แฟชั่นไอแลนด์ ลองไปดูนะครับว่าเขารักษาคุณภาพไว้
ค่ะ
มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้ด้วย
อืม
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็มีพัฒนาไปอีกว่าเราเข้าไปในห้องในห้องสุขาเนี่ยเขาจะมีที่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเอาไว้เช็ด
อาเช็ดฝาค่ะ
เช็ดให้อ่าเช็ดฝาให้เราอีกนะครับ เราก็จะพัฒนาต่อไป เพราะว่า เมื่อมันดีขึ้นนะครับคนมาดูปุ๊บเขาก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกดีเหนือกว่าคนอื่นเข้าไปอีก
อือฮึ
มันเป็นการแข่งกันทางอ้อมนะครับแข่งกันทางอ้อม
อือฮึ แต่ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่ดี
กับที่สำหรับประชาชนทุกคนครับ
เออเป็นผลลัพธ์นะคะที่ประชาชนผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะที่จะได้เวลาไปใช้ส้วมสาธารณะนะคะ
ได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองอย่างคนกรุงเทพมหานครค่ะ ช่วงหน้ามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับปีนี้ค่ะสุดยอดส้วมแห่งปีเนี่ยที่ไหนได้รับรางวัลบ้าง รวมไปถึงเกณฑ์การให้รางวัลเนี่ยที่บอกว่าเข้มข้น
ครับ
เข้มข้นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ